ส่งงานติดตั้งกล่อง CarPlay นะคะ เป็นจาก Nwe Pro นะคะ กล่องรุ่นใหม่ แค่เสียบเข้าช่อง USB ก็ใช้งานได้เลยนะคะ สตาร์ทรถขึ้นมาเขาก็จะบูตหน้าขึ้นมาเองแบบนี้เนาะ เราก็แชร์เน็ตจาก hotspot หรือว่าใส่ซิมก็ได้นะคะ
ใหม่ครีโมช็อกโกครัช
ลองเดินหน้ารถได้เลยค่ะ
อร่อยหลายชั้น
สามารถใช้งานได้ขณะรถเคลื่อนที่เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องปลดล็อกจอเพิ่มเลยนะสำหรับกล่องตัวนี้ สะดวกมากๆเลย
ฮอตรับซัมเมอร์กับ Lazada 44
กล้องรอบคันทำงานตามปกตินะคะ
ส่งดีลเด็ดสุดฮอตรับเงินคืนสูงสุด 50%
รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจอจะไม่ค่อยมีฟังก์ชันอะไรมาให้นะคะ แต่มีระบบ CarPlay มา ซึ่งมันก็ไม่ได้มี YouTube ให้ดูนะคะ ก็จะสามารถมาติดตั้งกล่องตัวนี้กันได้ Control พวงมาลัยใช้งานได้ตามปกตินะคะ เร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงต่างๆ ไม่กระทบระบบเดิมๆของรถยนต์เลยนะสำหรับกล่องตัวนี้นะ รถรุ่นไหนใช้ได้บ้าง ก็จะเป็นรถที่จอติดรถมีระบบ CarPlay มาให้นะคะ ทุกค่ายเลย ยกเว้น MU-X นะ กล่องตัวนี้ MU-X จะใช้ไม่ได้ แล้วก็รถรุ่นเก่าที่ไม่มีฟังก์ชัน CarPlay มาก็จะใช้งานไม่ได้นะคะ มีอะไรให้เล่นบ้าง ก็จะคล้ายๆกับการเปลี่ยนจอเลย ก็คือมีแอปพลิเคชันต่างๆมาให้เล่น โดยที่เราสามารถ touch screen อิสระบนจอภาพของจอเดิมติดรถได้เลย ส่วนสเปคเนี่ยเขาก็มีให้เลือกหลายสเปคนะ คล้ายๆการเปลี่ยนจอเลยนะคะ CPU 4 core 8 core การเล่นอัปโหลดต่างๆ ความเสถียรในการเล่นเนี่ยก็จะต่างกัน หลักการเดียวกันกับการเปลี่ยนจอนั่นแหละ ใช่ Google Map ใช้งานได้ กล่องตัวนี้CPU 8 core นะคะ เขาก็จะอัปโหลดรวดเร็วทันใจนะคะ เป็นพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษคำสั่งเสียงใช้งานได้หมดเลย เซ็นทรัลศาลายา คำสั่งเสียงก็ใช้งานได้ตอบสนองดี อัปโหลดรวดเร็วทันใจนะคะ ยิ่งใครมีรถหลายคันนะ แล้วจอติดรถเนี่ยมีระบบ CarPlay มาให้หมดนะคะ ติดกล่องตัวนี้ไปคือคุ้มเลย เราสามารถนำไปเสียบเล่นกับรถคันอื่นได้นะคะ ไม่ตายตัวว่าเราจะต้องอยู่ที่คันนี้คันเดียวเนาะ ข้อมูลทุกอย่าง Gmail ที่เราล็อกอินไว้เนี่ยมันจะอยู่ในกล่องเลย เราไปเสียบเล่นคันไหนก็เล่นได้ทันที ใส่ซิมก็ได้แชร์ hotspot ก็ได้
คือได้ยินข่าวว่ามักสาวก่อน แล้วข่อยเขาสิมักข่อยบ่บุ เห็นนำไปซื้อเอ็มร้อยผู้สาวขายของอยู่บ่เศร้า
ว้าลื่นไหลลื่นไหลเห็นไหมคะ อัปโหลดรวดเร็วทันใจเลย
สาวก็ได้
ท่านใดสนใจนะกำลังเล็งอยู่ก็มาติดต่อสอบถาม ลองแวะมาดูสินค้าหน้าร้านกันได้นะคะสำหรับกล่อง CarPlay ก็เหมือนกันค่ะ มีหลายสเปค มีหลายยี่ห้อให้เลือก แต่ละสเปคก็แตกต่างกันไป แต่ละแบรนด์ก็แตกต่างกันไปอยู่ที่ว่าใครจะเลือกนำแบรนด์ไหนมาขายนะคะสำหรับเราเราเลือกโนเวลเนอะเพราะว่าเขามีการบริการหลังการขายที่ดีนะ เวลาสินค้ามีปัญหาอะไรเนี่ย เราก็จะดูแลลูกค้าได้ง่ายนะคะ สินค้าที่ร้านทุกตัว ที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เราจะเลือกค่อนข้างเลือกเนาะจะไม่ได้แบบเน้นถูกเน้นขายง่ายนะ เราจะเน้นว่าอันไหนคุณภาพโอเค ใช้งานได้ยาวนานมีการดูแลหลังการขายที่ดีนะ จะได้ดูแลลูกค้ากันได้ยาวๆ อันนี้เป็นแอปทีวีออนไลน์นะคะ เป็นลูกทีวี ชอบแอปไหนก็ล็อกอิน Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่นชอบเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้มาอัปเดตกล่อง CarPlay ให้ดู เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์เนาะลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเตรียมตัวออกต่างจังหวัดกัน มาติดตั้งกันหลายคันเลยกล่อง CarPlay ช่วงนี้เพราะว่าลูกๆบ่นไปไหนไม่มีอะไรดูเลยป๊าป๊ามาม่า ใครเล็งอยู่ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะ ไปแล้วไปแล้วงานรออยู่อีกหลายคัน ร้านเปิดทุกวันสินค้าอีกหลากหลายนะจ๊ะ กำลังเล็งอะไรอยู่ก็แวะกันมานะจ๊ะ สวัสดีจ้า